ติดแล้วเริ่มแล้วนะคะทุกคนแป๊บนึงกาแฟสวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องกินกาแฟรอพี่ๆก่อนก็ได้เนาะสวัสดีค่ะพี่เจ็บเว้ยเฮ้ยปวดเว้ยเฮ้ยไม่ได้เข้ามานานเลยนะ มาเร็ว เดี๋ยวระว่างทุกคนเข้ามานุยกินกาแฟก่อน คนสวยมาแล้ว สวัสดีค่ะผีนำผีออมไหมอะใช่ไหมโอเค มาแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยง่ายสไตล์วาวาวันนี้ วันนี้นุยมากับแกงปู กับผัดหอยลายใหญ่ๆกันเลย ใครหิวไหม แกงปูผัดหอยลายก็พอแล้วว่าไหม มองเห็นกันไหมเรา เออ <laughs> มีใครหิวข้าวไหม มีใครหิวข้าวไหม ใครเข้ามาแล้วฝากกด อ๋อนี่มีลุต่อกันลืมบอกอืมลุต่อกับแตงก็พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> ในใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หนุ่ยกันที่หิวมากมา <laughs> มาเร็วผีมากินกับนุยแหละปูนุยตาปูมาเป็นตัวเบาะเลยวันนี้ มาตาพัดห้อยลาย จริงจังมากกับเรื่องกินไม่รู้และเรื่องงานนะ จริงจังขนาดนี้ไหม แต่บอกเลยเรื่องกินนะ มือไรนี่ครับ นุยกินอ่าตอนเช้านุยกินแค่กาแฟกับขนมปังผีอันนี้เพิ่งมือแรก มาทำให้ใจละลายตลอด <laughs> มาตากินข้าวบอกเลย แลนุยให้แลห้อยลาย ผีเฮ้อเดี๋ยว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 แลแบบปิดฝ้า ตัวใหญ่อย่างแรงเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องว่าด้วย เออพี่แอนเนอร์เพื่อแล้วเพื่อแล้ว เดี๋ยวไว้ขับมอไซค์ไป อีแว่นอีเป็นสกอยไปห้าผีอาทิตย์ อืม กินกับลูกต่อนี่นะ กินลูกต่อเถอะนะ บอกเลย ไปห้าคนโน้นคนนี้นะ ห้อม แม่ห้อยงาน อืม อืม แฟนบอกมานอนบ้านได้มากวันนี้ตอนเช้าไปไหว้พระกัน ได้ได้เดี๋ยวจะพยายาม จะพยายาม ตอนเช้าห้วยอ้อ <laughs> ใช่ไหมต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน เดี๋ยวไม่ปัง <laughs> มาตาเพียง กินข้าวกันเพื่อให้ร่อย ต้องกินข้าวไปกันแต่งหน้าไปกัน <laughs> แต่งหน้าด้วย <laughs> นี่เอาหอยลาย แล อือหือ อืม ขนาดดูดูยังไม่หมดอ่ะบอกอืม อืม มาแล้ว ไข่ข้าวมาทีละ กินมากอ่ะ ปู เอาตัวนี้ก่อนว่า ตัวนี้มีไข่กัน ในข้อเสียงคนรักไข่ฮึด โอ้ป้าชานห้องเลยมาแล้วสวัสดีค่ะป้าชานวันนี้ป้าเข้ามาดูชาไปหรือเปล่าคะยังป้าเออ วันนี้แกงปู กับ หนูทำ หอยลาย ตัวอย่างย่อยเลย ยังทันประชานมีลุต่อกัน แลตะไคร้อืมวันนี้ รับปะแล้ว <laughs> สงสารคนดูจัง เอาไข่ อาปากตา อืม ได้แรงออก กินกับลูกตอ น่าทานมากเลย วันนี้บ้านป้าชันทำอะไรอ่ะ กินได้เกินจ้าเจแอม <laughs> พี่แอนวันนี้ พี่แอนหิวข้าวใช่ไหมเดี๋ยวสักพักนะ เดี๋ยวจีไปส่งข้าวให้ <laughs> ร้อยเนาะอืมเห็นไหมเอ้ยมีคนยืนยันอยู่ข้างๆมาร้อย มือนี่บอกเลย เมื่อวานเข้าไล่ ติ๊กตอกว่าว่าออกเลย ไข่ไล่เอ้า หน่วยเยอะหรือว่าอะไร อืมขออนุญาตใช้มือนะคะดูลางเลย เตรียมพร้อมมาอย่างดี จริงๆอ่ะ ต้องซื้อปูที่แกะมาแล้วแต่ว่ามันแพงกันนะ กินปูนี่ไปก่อน <laughs> สวัสดีค่ะพี่ออนมาตาเดี๋ยวทำให้กิน อืม อืม ป้าซันบอกว่า วันนี้ยังไม่ได้ไปตลาดเลยค่ะอืม ไปตลาดแล้วพิมพ์บอกหน่อยกันสิป้าว่าวันนี้ป้าทำไรกินที่บ้าน แต่หน้าว่าป้าทำกับข้าวร่อยหน่อยวะ จริงๆแหละจากการที่ป้าบอกว่าอืม กินเยอะนะ ว่าว่า ไล่ไงข้าวไปว่าว่าบอรีบไปซื้อของอืมแล้วว่าปวดหัว แล้วว่าไปซื้อบาร์บีคิว แล้วก็ ไปชิวว่าไปซื้อของเสร็จมานั่งดูนั่งกิน ความที่หิว อยู่กันสองคนตายายอืม จัดเลยไว้ทำ แกงปูต้องมาแล้ว <laughs> แกงปูต้องข้าวแล้วนะ บอกน้อง กินยากันนะเวลากินโชว์นะถ้าเป็นปูวันนี้แต่ถ้าเกิดสมมติไม่มีกองใช่ไหมพอได้เทกันนะ <laughs> ไหม พอได้ครบ อืม ร่อยเก็บไปกัดต่อแล้ว อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า และเนื้อตา ปูน่ากิน <laughs> อืม สวัสดีค่ะผี สุดาพรปีชามาแล้วผี วันนี้แกงปู จุกจุกไปเลยแล้วก็พัดห้อยลายตัวยังใหญ่ มาตาคุณแซน อืม อืมไข่ปู ลูกต่อเหี่ยวไปฮิตแต่ได้อยู่ เขาเรียกต่อซุกมา อืม เพื่อนฉันบอกว่า อยู่หนองโพโคนมโพธาราม หนูจะแกะอันนี้ให้เลย ปูเอ้ยปูอะ ห้อย มาทั้งปูทั้งห้อยวันนี้ยกเลมาเลย อืม มาทั้งปูทั้งห้อย นี่ตอนเด็กๆกันนะ นี่ชอบกินแบบ ดูดไอ้นี่ก่อนดูดฝ้าไอ้นี่มันตัวใหญ่ ดูดไม่ไหว อืม ร่อย ร่อยอืม ร่อยแบบไม่อยากรีบกินข้าวเลยนะ อยากนั่งกินนานๆ อืมน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณค่ะป้าชัน น่ารักตลอดเลยเบอร์เข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์หน่อยนะ อืม อร่อย <laughs> อืม มาจ้าพี่พี ห้อยลาย อืม เปิดเข้าไป อาปากตาผีเออ ลูกชายเห็นต้องจีบแน่ๆเลย อือหือ ร่อยจัง อืม ใส่ลูกจ้อเข้าไป ร่อยแบบการันตีจากคนข้างๆยังกินข้าว น่าอร่อย ดอกเลย ดี วันเนี้ย อืม เอาทีละอย่างก่อนเนาะ ให้รายความตุ๊กกันเยอะ นะ แช่แดง เหมือนหอยลายมันตัวใหญ่อะนะใหญ่เกินนั้นแล้วมันพัดมันกับ อืม ขออนุญาตใช้มือหนึ่งวันนะคะ วันนี้กินข้าวสักโคม <laughs> น้องเบลนะ วันนี้ใส่เสื้อเซ็กซี่จัง <laughs> นานๆทีน้องเบล นานๆจะเช็คกี้สักที <laughs> ต้องให้ดูให้อะไรข้างในนะ ร้อย มือเช้าใช่ไหมคะ ค่ะ แต่ว่าหนุ่ยกินนมปังตอนเช้าหนุ่ยชอบกินนมปังกับกาแฟกาแฟซองแก้วแล้ว มือเช้าบอกเลย หนุ่ยยังนะ จะบอกว่า มันเอาออกยาก <laughs> มันตัวใหญ่ ถ้าหนุ่ยขดเข้าไปใช่ไหมมันก็จะทางฝ้าเลยเดี๋ยวหนุ่ยให้เลย อือหือ อืม ใครเป็นมันหนุ่ยบ้าง มื้อเช้า กินกาแฟ นมปัง แต่วันนี้กินข้าวครบทุกมื้อนะคะ ทั้งหมด ตอนนี้มื้อเช้า สักประมาณทุ่มหนึ่งมือมือกลางวัน <laughs> ตอน สักห้าทุ่มเที่ยงคืน มือคำของเลย เก็บเก็บทุกรายละเอียด บอกเลย หอยลายตัวใหญ่มากค่ะแฮบอยนู่มีแต่ตัวน้อยๆอืมนี่ตัวใหญ่ อืม ร่อยแรง แกงปู อืม ช่วยได้จัง ถ้าสมมติว่า แกงปูแบบ ใส่แต่เนื้อปูมันก็ไม่ร่อยแล้วเนาะ มันไม่แท้มันไม่ต้องแท้นะ กดว้าวระวังล้ำนะพี่เอาไม่ใช่เยอะอืม ดูว่าหิวแล้วเนี่ยกดว้าววัน ใช่ไหม มาตะ ก็มาดิครับวันนี้ บอกเลย หนูจะเป็นคนที่ไม่ยอมใครนะคะ หนูจะกิน <laughs> ร้อยและฝีมือตัวเองวะเออ มาตาคุณแซน คุณแซนซ่า เนี่ยรบดับรบขี้เกียจนะพวกแกงทั้งตัวพันนี้ <laughs> ว่าไหม อุ้ย อุ้ย ว่าผีบ้าผีบ้า ลูกต่อถูกมือไม่คาดเออ สิ่งที่คาดไม่ได้คาดลูกต่อมันคาดใจ <laughs> พี่เบลบอกว่าเหนื่อยแล้ว <laughs> ลูกค่ะพี่ลูก อย่าได้ยอมนุย ลูกค่ะ ลุกข้าวครัว ลุกเลยค่ะ ลุกให้ไว อืม อืมพี่เอ้ย <laughs> คุณแซนว่าแอบไปเซ็นทรัลมา แคบมาทำงานแล้ว ยิ้มเหรอ ช่องไทย คนดูจะชอบปู แกะยา คิดผิดคิดถูกเวลากินแกงปูนะบางที อืมได้ บอกพี่แอนใจเย็นนะ เดี๋ยวไปให้ <laughs> จริงๆมันต้องแกะให้เรียบร้อยก่อน เราค่อยมาเกลือ <laughs> เดี๋ยว ร้อยอย่างแล้วไง สวัสดีค่ะพี่ไทย มาเร็ววันนี้ แกงปูกับผัดหอยลายหมดแล้วแต่ว่า <laughs> เขาทำเหมือนข้าวหม้อหนึ่งพอไหมนั้น น่าว่าไม่พอวันนี้ สักคมได้มั้งคมเรื่อยๆ หอยลายตัวใหญ่ๆ มาตา กินได้ร่อยมาก กลืนน้ำลายตามมาพี่เบลอะ ห้ายากกินนี่วะ มีลูกตองแต่ลูกตองมันเงี้ยวเงี้ยว เพราะว่า เงินซื้อมาเยอะแล้วซื้อมาหลายวัน ช่วงนี้ ไม่ต้องทำห้าลูกเนียงนะไม่มี วันก่อน พี่อ้อนยัดหน่วยโทไอ้ถ้ำว่ามีลูกเนียงไหมช่วงนี้ไม่มีลูกเนียงเลย ห้ายักษ์ เลือกไว้ให้ดีเจบังเอาดีเจกินยู่เลยเดี๋ยวกินหมดแล้ว กินเสร็จแล้วเข้าแท้จนเสร็จแล้วเรายังเพิ่งไปไม่ถึงครึ่งทาง นี่วะนะหนุ่ยต้องขอตัวไปแท้ก่อนไหมปะ แหละลงแล้ว ไม่ต้องเลือกเพราะว่าเยอะเดี๋ยวเอาไปให้แม่กัน อืม ติดฟัน ไงวะ นี่ต้องข้อตัวผีๆไปก่อนดีว่าไปนั่งแทปูก่อน เก่งใจเดี๋ยวแทบในนี่ โอเคค่ะพี่ๆทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนุยนะคะวันนี้ขอบคุณจริงๆทุกคนที่มาคอมเมนต์ให้นุยแล้วขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ตลอดเลย นุยฝากติดตามเพจนุยกันนะคะอร่อยง่ายสไตล์วาวาแล้วก็ช่อง YouTube อร่อยง่ายสไตล์วาวาข้าวมาแลกันนะต่อเช้านุยมากับเมนูไอได้แล้ว <laughs> ไปก่อนนะคะวันนี้ทำลายจิตใจพีพีแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> เจอกันต่อเช้านะคะ บ๊ายบาย